การวาดสตรอเบอรี่นะครับ เราจะใช้ วงกลมนะครับ ในการวาด วาดออกมานะครับในลักษณะ ของวงรีนะครับ แล้วทำการ คัดลอกนะครับ ออกเป็นสามวงนะครับ สองวงแรกนะครับให้เอามาซ้อนแบบนี้นะครับ อีกวงหนึ่งนะครับเอามาซ้อนแบบนี้นะครับ ไม่ต้องให้ตรงนะครับ จากนั้นก็ เติมสีแดงลงไปนะครับ ใช้สีน้ำตาลนะครับ นำมาขีดนะครับโดยใช้ดินสอ ขีดเส้นลงไปนะครับ เล็กน้อยแบบนี้นะครับ จากนั้น ใช้สีเขียวนะครับ วาดออกมา ในลักษณะของ กลีบเลี้ยงนะครับ เทสีเขียวลงไป แล้วย้ายมานะครับ มาทับที่ลูกสตรอเบอรี่นะครับ ใช้สีเขียวนะครับสร้างเส้นเป็นก้าน จากนั้นย่อนะครับ ย่อลูกสตรอเบอรี่ให้เล็กลงพอเหมาะ ต่อไปเราจะวาดใบนะครับ ใช้ดินสอนะครับ วาดออกมาคร่าวๆ เทสีลงไปนะครับแล้วย่อนะครับ ให้มีขนาดเล็ก นำมาวางนะครับ ให้เกิดความสวยงาม จากนั้นจึง นำมาวางนะครับ ให้ซ้อนกันนะครับ แบบนี้นะครับ เอาไปไว้ที่ หลุมดินนะครับ เราก็จะได้ สวนสตรอเบอรี่นะครับ